สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือรายการ HorrorNightGaming วันนี้ก็มาเล่นต่อจาก Minecraft อันที่แล้วก่อนเลยนะครับ ที่ต่อจากอะไรอ่ะ เอ่อ อะไรวะระบายปัญหาแลกเกอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังทำความสะอาด ไอ้ที่ไอ้ไอ้เฮีย snowman มาทำ ทำควยอะไรกับปราสาทกูก็ไม่รู้นะ แม่งหิมะเต็มแล้ว มันเหมือนเป็นตัวทำหิมะ ตอนนี้ผมก็ทำความสะอาดซ่อมปราสาทก่อนแล้วก็จะสร้างต่อเลย ผมก็น่าจะสร้างสดๆนี่เลยเนี่ย คือผมไม่ได้เล่นแบบ hardcore นะครับ ไม่ได้เล่นแบบที่แบบมีแบบ อุ้ยเฮียไม่ได้เล่นแบบเอาชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมเล่นแบบใช้พวกเสกของได้ ใช้นู่นใช้นี่โดยไม่ต้อง craft อ่ะ ผมไม่ได้เกรียนนะครับ บอกไว้เลย ผมทำเล่นๆ ผมอยากทำผมอยากสร้างปราสาทอ่ะ มันเฟี้ยวดีอ่ะ ผมอยากทำสวยๆ ไม่ได้หวังความเทพอะไรเลยนะครับ ผมทำเล่นๆเฉยๆ ก็ขอทำความสะอาดก่อนแล้วกัน ซ่อมปราสาทด้วย ตีพวกควยนะ ตอนที่แลกเกอร์ ตอนนี้มันก็เหมือนแหลกๆนิดๆนะครับ ก็ยังดีขึ้น ดีขึ้นนิดนึง ไม่รู้ Minecraft ก็เป็นอะไร ต้องอัปเดตบ้างไหมเนี่ย โอ้ย ก็ยังแหลกนิดๆนะครับ อืม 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 ตัวควยเอ้ย ทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยนะเนี่ย คลิปนี้ก็ขอทำความสะอาดปราสาท ซ่อมปราสาทแล้วกันนะครับ แล้วก็จบคลิปไปก่อน แล้วคลิป Minecraft ครั้งหน้าผมก็จะสร้างปราสาทต่อนะครับ จะเอาให้สวยเลย อืม โอ้ซ่อมเยอะเลยเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ creeper ไอสัตว์งอกไปเลย พ่อมึงตายเดี๋ยวระเบิดปราสาทกูกูสร้างตั้งนานนะเว้ย ดูความกว้างเด็เฮียงอกไป เดี๋ยวยุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาก็ออกเองอ่ะ อืม ใช้กรงนะครับ อืม อืม อ่าฮะ เดี๋ยวนะ ต้องกะระยะ อ่ะ เรียบร้อย อืม อืม เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อไม่ต่อ อืม เรียบร้อยครับ โอ้ ข้างบนด้วย โอ้โห กูทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอาพอมึง ทำเกินเลยเกินเลยเลย โอ้ย แหลกนิดๆนะครับ ทนหน่อย แหลกแหลกแหลก อืม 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 หิมะ โอ้ เต็มไปหมดเลย ไม่น่าเชื่อไอ้เหี้ยเลย ไม่น่าเชื่อเพื่อนผมเลยนะเนี่ย เอาหิมะมาต่อสองชั้น เอา อุ้ย เอาฟักทองมาต่อ ได้ตัวควยแล้วก็ไม่รู้ฮะ ดูซิ กูไม่อยากได้หิมะอ่ะ แม่งบอกตัวทำหิมะ น่ากลัวชิบหายหน้าแม่ง โอ้โห ดูดิ แม่งเอ้ย ใครแม่ง แม่งเอ้ย แม่ง ความสะอาด ทำความสะอาดกันยกใหญ่ อืม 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 อุ้ย ไอ้เหี้ยใครสกายมา เอา กวนตีนครับ กูต้องโทรไปอ่ะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
จะกิด
ครับ
เล่นหมากฮอตออนไลน์กัน
มาห้องนะครับ
ครับผม
ครับ ตอนนี้ผมกำลังแคสเกมอันนี้อยู่ มาครับ Minecraft เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ คุณ คุณ
คุณแอคชั่นแอคชั่น
เอ่อ นี่ครับ จากรายการ Action Cast Gamer นะครับ
ครับครับผมครับผม
เขา
<laughs> มาชวนเล่นนะ
ครับ มัน
อ่า cast ไป cast
เดี๋ยว
cast ไป cast ไป
ครับครับ ก็คุณอยู่กับผมเนี่ยแหละครับ
อ่ามึง อ่าโอเคโอเค
ครับ ผมไม่มีเพื่อนนะ
ระวังนะเว้ย cast เกมแนวหลอนนะแม่งหลอนเองเงี้ย
โอ้ย ผม ถ้าผมไม่กล้า ผมคงไม่แคสแต่เกมหลอนๆแล้วครับ
<laughs> โอ้โหอืม
อือหือ เกมนั้นทำให้กูตกใจมากเลยฮะ
<laughs> เฮ้ยเล่นตั้งแต่ปสามแหละ
ก็ผมเพิ่งเล่นเป็นครั้งแรก
เออเรื่องมึง
อืม เพราะพวกปสามนี่กูหาไม่เจอฮะ เกมพวกเนี้ย กูไม่เก่งพอ
เออ
ไม่ชอบเล่นเกมครับ
อ่ะอะไร
กูเนี่ยไม่ชอบเล่นเกม แต่
เออเออ
แต่ก็อยากแคส
เออ
ฮะ
เออมึงเล่น Minecraft อยู่เหรอ
ครับผม ผมแคสอยู่ครับ
ทำอะไร
ก็คือ
แคสไปด้วย
ก็คือคลิปนี้นะครับ ผมจะทำความสะอาดปราสาทนะครับ หลังจากที่ไอ้พวกนั้นอะ <laughs> คุณก็คงรู้นะ ว่าผมไปบ้านคุณอะ
เหรอ
อือฮึ กูกำลังซ่อมอยู่นะ ซ่อมเสร็จ ผมซ่อมเสร็จก็เสร็จคลิปนี้อะ
อ๋อ
รอแป๊บ
โอเค
แป๊บหนึ่งนะครับ คลิปต่อไปรอนะครับ หมากรุกออนไลน์ ระหว่าง
หมัก
ฮะ
หมักฮอตหมักฮอตออนไลน์ฮะหมัก
เออ มาฮอตนี่หว่า
หมักลุกมันไม่มีหมัก
อืม
เนี่ยหมักฮอตออนไลน์เขียนหมักฮอตออนไลน์
อือฮึ ครับ
ห้องวัยรุ่นเอาห้องวัยรุ่น
<laughs> คุณเข้าแล้วเหรอ
ฮะ
เข้าแล้วเหรอ เฮ้ย เหี้ย
เข้าเมื่อกี้ action เขียนเขียนเป็นชื่อย่อดีกว่า A ชื่อกูชื่อ ชื่ออะไรดี
อืม
ชื่อ use
เขียนนี่
user
A C G and H N G นะครับ เขียนงี้ โอ้โห เฟี้ยวมากเลย
A C G
and H N G นะครับ ตอนนี้
ชื่อกูชื่อ action ดีกว่าอ่ะกูชื่อ action
อือฮึ ชื่อ
อ่ะกูชื่อ action
ครับ
สร้างห้องสร้างห้องไงวะ
เอ่อ โอ้โห กู <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะ สร้างไม่เป็นเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่ากูสร้าง
อือฮึ
ชื่อ ชื่อห้อง H N G V S V V S เป็นตัวเล็กนะ V S A C G รหัสผ่าน รหัสผ่าน
ซ่อมใกล้เสร็จแล้วครับ
รหัสผ่านหนึ่งสองสามรหัสผ่านหนึ่งถึงเก้าอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคปะ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเคสร้างแล้วห้ามมี
เดี๋ยว
spacebar อ้าวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวค่อยบอกกูแล้วกันนะครับ
แป๊บนึง
อืม
H
ตรงไหนเสียง
H N G V S A C G
อืม
รหัสผ่าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ออกไปดูข้างนอก
นะโอเคสร้างแล้วเออมึงตั้งชื่อเอาเหี้ย
เดี๋ยวมันให้ตั้งชื่อครับ ผมจำได้อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
กูกดผิด
อ้าว เกิดอะไรขึ้น
<laughs> กูไปกดยกเลิกแม่งออกจากห้องเลย V S A C G
อืม แม่งดู แม่งทำหิมะทิ้งไว้ ไอ้ควย โอ้โห น้ำแข็งกูหายหมดเลย สัตว์ อื้อหือ ผลงานกูทั้งนั้นที่ทำพังอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาละ
ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงครับ
อืม
จะเลิกแล้วเจอยังไอ
ครับ
H H H N G V S A C G อ่ะ
<laughs> กูยังอยู่ที่ Minecraft อยู่เลยครับ ก็
ขาพ่องดิ
ก็ตอนนี้น่าจะซ่อมเสร็จหมดแล้วนะครับ ไว้พบกับคลิปหน้านะครับ ที่ต่อไปผมจะสร้างปราสาทให้เฟี้ยว โห ใหญ่โตโมโหฬาร สงสัยคงหลาย part แน่ Minecraft ครั้งนี้
เดี๋ยวกูไปลบ save Minecraft ทิ้งหมด หมันไส้
เอาครับรายอ่ารายการต่อไปก็เดี๋ยวไปพบกันเลย เดี๋ยวไปเจอกันหมากรุก แล้วใครจะอัดโปรแกรมแฟบอะครับ เอา
มึงเลยครับ
อ๋อ เอาผมนะครับ เป็นรายการผม ระหว่างศึกสองค่ายจะเจอกันนะ มี
โอเค
หมากรุกก็มีพี่ออยกับพี่เอ็กคอสเจอกันแล้วคราวนี้ Action Cast Gamer กับ
อะไรมือสมัครเล่นด้วย
<laughs> กับ
โอเค
HorrorNightGaming นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันที่มาร์ค
ครับผม
เจอกันที่มาร์คฮอส
<laughs>